สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพวกเรา VJ
พวกเรา VJ Dante ครับ VJ ก๊อตครับ
วีเจเจ้าค่ะ
วีเจปลาค่ะ
มีเจดาครับ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆ น้องๆ คนไหนนะคะ ที่อยากจะเข้ามาเป็น VJ กับพวกเรานะคะ ก็สามารถกดเข้ามาติดต่อทางช่องทางไหนได้บ้างคะเจ้า
โอ้สังกัดเรานะคะสามารถติดต่อกันเข้ามาได้หลากหลายช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟซ IG Line หรือเว็บไซต์นะคะ ใครสะดวกทางไหนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหนูจะทิ้งเอ่อช่องทางการติดต่อของสังกัดให้ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ
ครับสำหรับคุณสมบัติในการเป็น VJ สังกัดเรานะครับ มีไม่เยอะเลยนะครับ ขอแค่คุณขยันอดทนอ่ามุ่งมั่นนะครับ และต้องอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะใครที่สนใจอ่ะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะ เพราะว่าสังกัดเราเนี่ยไม่ได้คัดคนที่หน้าตานะคะ เราคัดคนที่ความสามารถเนาะสมัยนี้เนี่ยความหล่อความสวยเนี่ยมันกินไม่ได้นะคะ มีเพียงความอดทนความมุ่งมั่นเท่านั้นที่จะนำพาเพื่อนๆทุกคนไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ
ค่ะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีของดีนะคะ ของเด็ดอะไรก็งัดขึ้นมาโชว์กันได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีความมั่นใจหรือว่าขาดความมั่นใจอะไรต้องทำไงคะก่อน
ครับสำหรับสังกัดเรานะครับ มีการเทรนให้ VJ ใหม่หรือว่า VJ เก่านะครับ ทุกๆอาทิตย์เลยนะครับ เพื่อหาแนวทางการเป็น VJ ที่ดีให้กับตัวคุณนะครับ
ขอคุณกล้าที่จะคิด กล้าที่จะลอง และกล้าที่จะลงมือทำนะคะ และความกล้าของคุณเท่านั้นนะครับ ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้เริ่มทำในสิ่งใหม่ ๆ ที่คุณยังไม่เคยทำแล้วพวกเรานะครับจะขอเป็นกำลังใจให้กับคุณประสบความสำเร็จนะครับ ดังสโลแกนของเราทุกทางเดินคือรันเวย์ทุกยอดเปย์คือกำลังใจค่ะ
ไว้มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ บ๊ายบาย